สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ได้ต้มกบนาครับพี่น้องได้มาสี่โตต้มใส่ใบบักขามอ่อนราดแจ่วพริกขั่วหอมๆซดน้ำโก๊กๆคักขนาดมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆนี่ โอ้คักขนาดเลยบัดนี้ จ้ำแจ่วแซ่บๆมาพี่น้องมา อืม นี่ โอ้ยเบิ่งเมียงครับ ใส่ใหญ่พอดีกินวุ่นแล้วคักบ่พี่น้องแซ่บๆมา หม่องแซ่บบักกกขา นี่ โอ้ย ใส่แก้ว อื้อหือ อื้อหือใบกะเพราหอม อืม ใส่แจ่วแซ่บๆ อื้อหือ อื้อหือ เนื้อเนื้อแน่นๆ เนื้อกบนี่คือแซ่บมาก อันนี้หัว อืม อื้อหือ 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 ขออนุญาตสไลด์เด้อพี่น้องเด้อ กกขา เนื้อหม่องแซ่บคือหม่องกกขา อื้อหือ ใส่ใบบักขามอ่อน แล้วก็ใบกะเพราครับ อื้อหือ โตขาดมีเปรี้ยมอย่างเลยครับพี่น้อง อื้อหือจับคุยแก้วก็ดู เป็นยังไง นี่ อื้อหือ อื้อหือ กระบอกดากมันพี่น้อง กระบอกดากกบ อื้อหือ แซ่บแท้ <coughs> อันนี้หัวกบ ใส่แจ่ว อื้อหือ อื้อหือ สไลด์สไลด์ออกมาโลดครับพี่น้องครับขอโทษขออภัยเด้อจังซี่ล่ะมันจังคัก <laughs> อืม ถ้ากบเลี้ยงมันจะเป็นขาวๆ ตัวขาวๆเหลืองๆ อันนี้กบนาของแท้ มาจากประเทศลาวบนนี้เนี่ย ตัวนี้ใส่น้อยๆมินิ <laughs> มาพี่น้องมา เนี่ย ใส่แก้วเข้าไป กินไหมมือกล้อง มือกล้องมากินนะครับพี่น้อง
เจ้าบ่อิ่ม
แจ่วก็แซ่บคัก <laughs> กระดูกมันแข็ง บ่คือกระดูกอึ่ง จับคุยแจ่วหัวกบ นี่ นี่ อื้อหือ ผักบ่เน้นเอามาประดับซื่อ มันนี่กินกับผักบ่แซ่บปานใดพี่น้องครับ <laughs> อื้อหือ ตัวนี้ตัวสุดท้าย สิเพื่อพี่เพื่อน้อง มา ดำขมึมครับพี่น้องครับโอ้ยกบนะต้มแซ่บๆใส่แก้วหอมๆเพื่อเขา เอาตัวนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลยจับคุยแก้ว <laughs> นี่ อื้อหือ โอ้แซ่บเถอะวะ คือแซ่บเถอะแบะ โอ้ครับพี่น้องครับ นี่ อื้อหือ บ่เพิ่นอยากยำหมดบ่เด้ครับพี่น้องครับ อื้อหือ อื้อ กระดูก อืม กระโบกดากมัน เดี๋ยวจะไล่ถ้วยครับพี่น้องครับ จับคุยแก้วแซ่บๆนี่ อื้อหือ อื้อหือก็ คักขนาด อื้อหือ ดูดไปดูดมาก็อิ่มครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะไล่ถ้วยไปเลย โอ้คักขนาดแซ่บครับพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ้งแล้วก็จัดครับที่ได้แซ่บเนาะจังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่บัดนี้ก็สิขอตัวลาพี่แล้วน้องไปก่อนครับ จังซี่ครับคักขนาดครับ สวัสดีครับ